ฮะ
อยู่ที่โน้ต
เอ้าเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเจขึ้นมาก็ก็เดี๋ยว
เมื่อวานสอน easy ค่ะ
easy นะครับผมครูอิงสอนเพลงอะไรนะ
ทะเลสีดำก่อน
ทะเลสีดำเพราะฉะนั้นทั้งสองคนยังอยู่ได้อยู่ แล้วก็ใครอีกอะคุณนิดอยู่ห้อง
แดนซ์ค่ะ
แล้วแผ่นดินมา เราจะ
ยังคิดถึงเธอยังคิดถึง ยังคิดถึงเธอ เลยเยอะอ๋อ ดับยากว่ะ
ยากครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันไม่มี คือมันไม่มีคำอะไรที่มันจะเกาะได้เลยอะต้องใช้วิธีนับละทั้งนั้นอะเดี๋ยวนะกลับไปอันอีกที
ใช่ครับ
เพราะว่าครูจะไม่ fix ให้มุกเขาร้องเหมือนแบบตรงจังหวะหรืออะไรให้คือเหมือนกับ
ครับ
feel ของเขาอะค่ะ เดี๋ยวนะ ผมกลับ ขอบฟ้าแสนไกลบอกเธอได้ไหมยัง two three one five six seven eight nine ten nine one two three two two three four three two อ๋อ สิบสิบสี่สามสิบสองบาทนะ อืมสมมติ ได้ไหมยังคอย one two two สามทิ้งไปสี่บาร์ one two อีกทีนะ เธอ เดินเลยขอบฟ้าแสนไกล บอกเธอได้ไหม one two three four two three one two three four เป็นยังไงบ้าง
อ๋อนับไปเสือค่อย
two two คือตั้งแต่ยังคอยอะตรงนั้นอะแล้วมันก็เว้นไปสี่บาร์
ครับ แล้วก็เธอ
เราค่อยร้องเป็นยังไงคือถ้าจะโอโอเวลามาก่อนก็ได้แต่ว่า บาร์ที่ห้าถึงจะเข้าไอ้คำว่าเป็นยังไงนะ
บอกเธอได้ไหมยังคอย
ชื่ออุ้ยเอามือไปโดนเอาใหม่ บอกเธอได้ไหมยังคอย two three one two three four two three four one two three four one สิบหกบาร์ two three two three และยังคิดถึงเธอนะอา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 
วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ช่างดูโหดร้าย สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล
โอเคแม็กย้ายอันนั้นมานี่ดีกว่า เอานี้ดีกว่า
เมื่อฉัน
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 อีกทีหนึ่ง
เมื่อฉันไม่มี
เมื่อฉัน
เธอใกล้
ไม่มี เมื่อฉัน
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
เออเอาใหม่นะฟังตรงนี้ที
จะหายใจไป
ไปทำไม
ทำไม
หนูจำได้แล้วนะเนี่ย
เมื่อฉันไม่มี
แบบหนึ่งวันหนึ่ง ถุยจะตัดต่อไว้แล้วเดี๋ยวหนูจะได้เอาออกจากไป
เมื่อฉันเมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
เอ่อพี่น้ำใส่ feel แบบคล้ายๆเสียงแบบสะบัดสะบัดเหมือนเสียงพี่ตินาเมื่อฉัน
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
เออ มันมันมันจะใช้ตัวพยัญชนะตัวเชอะแล้วมันช่วย air flow นิดหนึ่งเมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ เมื่อ
เมื่อฉันไม่ม
อย่าแรง
ี เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
เมื่อฉัน
เมื่อฉัน
อันนี้
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
จำไว้ว่าด้วย
จะหายใจ
ด้วย dynamic อะค่ะลูกเวลาร้องเพลงประสานด้วยกันหนูอย่าร้องกระแทกเกินไปเพลงนี้หนูต้องพี่เมย์ต้องลดตัวเองลงมาครึ่งหนึ่งหนูต้องลดตัวเองลงมาครึ่งหนึ่งแล้วมาเจอกันตรงกลางแล้วมันจะเป็นร้อย
ค่ะ
หนูร้อยร้อยมาจนกันมันล้นเป็นสองร้อยไม่ได้หนูต้องลดเหลือห้าสิบพี่เมย์ห้าสิบรวมกันมันจะร้อยหนึ่งสวยงามอ่ะเข้าตรงเมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
หัวใจจะขาดหายไป เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหายใจไปทำไม
เมื่อฉันไม่มีเมื่อฉัน เมื่อ
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
มีอือด้วยนะมันมีเตอ
เมื่อฉัน
เมื่อฉัน เมื่อฉัน เมื่อฉัน
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหาย
ใจไปทำไม
ใช่อีกอีกทีนี้
เมื่อฉัน ไม่มีเธอใกล้
เธอใกล้
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
คำว่าไม่เพี้ยนเมื่อฉันไม่มี
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
อันนี้ใช่ใกล้
ใกล้ เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหายใจ
พี่เป็นพี่พี่น้ำใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้
ขอเก็บลูกเอื้อนเพราะว่าเพลงนี้มันประสานแม้กระทั่งลูกเอื้อน
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหายใจไปทำไม
เอาแบบนี้ค่ะมา
ขาดหายไป เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหายใจไปทำไม
คำว่าไปไม่มั่นใจ
อุ้ย
จะหายใจไปหายใจตาตาตาคำว่าใจกับไปอันเดียวกันลูกจะหายใจไปทำไม
ไป ไป ไป
หายไป
เอาใหม่ จะหายใจไปไป
มือ จะหายใจ
ถ่ายนิดนึงไปทำไม
ไป ทำไม
อีกทีหนึ่งนะ
หัวใจจะขาดหายไป
ฉันไม่มีมา ไป
หัวใจจะขาดหายไป เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหายใจไปทำไม
นิดเดียวจะจะจะได้ละ
โอ้ยมันกวนอ่ะกวนอ่ะ
จะหายใจไปแต่ว่าตรงตรงตรงหัวดีขึ้น
จะหายใจไป
ไป ไป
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 เออ
จะหายใจไปทำไม
เออหนูนี่แปลกนะเวลาหนูใช้เสียงร้องเพลงหนูใช้เสียงอีกแบบนึง
ไปทำไม
นิดหนึ่งมัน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 ประดิษฐ์ได้ได้ได้โอเคเลยอีกทีนะ
หัวใจจะขาดหายไป เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้ จะหายใจไปทำไม
สุดยอดอ่ะ
ว้าวว้าว
ลองฟังดูตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้
สุดปวดร้าวต้องทนเหงาเรื่อยมา
โอ้ยถ้าหลับตานี่ไม่คิดว่ามันเป็นน้ำ
เมื่อมองไม่เจอแววตา
จริงๆตรงนี้หนูร้อง
คู่นั้นที่เคยตึงใจ
เป็นหนูได้มากกว่านี้นิดนึง แต่มันก็เพราะแล้วล่ะไม่มีเธอแล้ว ไม่มีเออผู้ชายเข้านี้ ไม่มี ไม่มีเธอแล้ว มีเธอแล้ว เหมือนใจจะขาดหายไป
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
ใกล้จำไม่ได้
จะหายใจไปทำไม
จำไม่ได้เคยเคยจำเคยจำลายผู้ชายไม่ได้
ว้าว ว้าว
เพราะมาก
มันจะเท่มากเลยถ้าหนูเราไปให้เพื่อนหนูนี่มันเป็นเพลงที่เขากับพี่เมย์เราอัดเลย
จริงๆเพราะมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยเดี๋ยวเคยฟังอีกทีนึง
เท่
สุดปวดร้าว ต้องทนเหงาเรื่อยมา
เหมือนมาก
แต่มองไม่เจอ
เป็นไปได้ยังไงเพราะเสียงหนูเหมือนเหมือนพี่ไม่โมอ่ะแปลกมากอ่ะ
แววตา คู่ นั้นที่เคยตึงใจ
ไม่มีเธอแล้ว เหมือนใจจะขาดหายไป
เมื่อฉันไม่มีเธอใกล้
มีเธอใกล้ จำไม่ได้คุยจำลายผู้ชายไม่ได้เดี๋ยวต้องกด
จะหายใจ ไป ทำไม
แต่หนูว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ล่อเขา
อ่ะต่อนะ
รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ
อ่ะมา ต่อนะคะ อัดไปแล้วเดี๋ยวให้พี่เมย์อัดแล้วเดี๋ยวคุยจะแยกลายสองคน
เอาไปฟังเอง
คือจะเอาให้ทั้งแบบรวมกันแล้วก็แยกทีนี้หนูจะได้มีเวลาไปแยกกันซ้อมได้เข้าใจไหมลูกไม่งั้นหนูหนูไม่สามารถ manage เวลาได้หรอกเพราะหนูต้องไปซ้อมเต้นกับพี่ภูมิอีกอ่ะมา
ใช่ สุดๆเลยค่ะ
หายใจไปทำไม โว้โว้รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ
โอเคนิดหนึ่งคุยต้องแก้เลยตอนนี้ส่วนต้องเป็นอย่างนี้ว้าวว้าวรักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ
อยากมี
เออรักเธอ
โว้โว้
รักเธอ
รัก อยากมีชีวิต
เพื่อเธอ
รู้ไหมว่าไม่มีใคร
ใคร จะมีความหมายเท่าเธอ นะเอาใหม่นะ หนูเข้าโวโวถูกต้องเก่งมากหนูจำได้เยอะขึ้นกว่า
เมื่อวาน
เออ เนอดี
ก็หนูฟังแต่หนูฟังไม่ได้ค่อยได้เยอะหรอกค่ะ
แต่ว่าแต่แต่ว่าหนูเป็นคนซ้อมไม่ค่อยโฉงฉางเนาะ
ไม่ค่อยชอบซ้อมเลยล่ะค่ะประเด็น
เป็นคนซ้อมซ้อมไม่ค่อย <laughs> ซ้อมหน่อยได้ไหมล่ะช่วยหน่อย
หนูชอบหนูนั่งฟังเพลงแต่พอหนูนั่งฟังปุ๊บเดี๋ยวจะโดนขัดแล้ว
ไม่แต่การฟังเพลงจริงๆแล้วเนี่ยการฟังเพลงสำคัญที่สุดแล้วนะ
ใช่
สำคัญที่สุดแล้วอ่ะมา
ฟังได้สองรอบหนูก็ลามตามไปนอน
หายใจ ไป ทำไม โว้โว้รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ รู้ไหมว่าไม่มีใคร ใคร จะมีความหมายเท่าเธอ
ตัวนี้ เธอเออ
เธอ
เออเออ ลองฟังดู
โว้โว้รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ
มีเสียงไมค์แตกนิดนึงช่างมันนะ
มันลมลมมันไป
รู้ไหมว่าไม่มีใคร
เหมือนมันไม่ค่อยแน่น
คุยว่าคุยต้องรีบนิดนึง
ใคร จะมีความหมายเท่าเธอ
เนี่ย
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เธอเออ
เอาใหม่ก็ได้
เออเอาใหม่ดีกว่าเธอเออลองดิ
เธอ
เธอเออใช่เอาใหม่นะ